ปัญญาเกิดจากการที่พิจารณาเข้าไปในร่างกายเราอย่าได้เอาวิธีการต่างๆที่ไม่ใช่การใช้ปัญญามาทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าจะบรรลุธรรมไม่มีอะไรบรรลุธรรมได้หากเราไม่อยู่ในการใช้การพิจารณาความเป็นจริงนี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อของการเจริญสติในกายที่เป็นแนวทางเป็นหนทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนขณะที่เรากำลังมองขณะที่เราพิจารณาตามความเป็นจริงนั้นบรรดาพลังจิตทั้งหลายทั้งปวงก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเป็นอะไรเกิดขึ้นเป็นญาณญาณคืออะไรญาณคือปัญญาทัศนะเป็นผู้ที่รู้สัจธรรมความเป็นจริงเมื่อรู้ความเป็นจริงแล้วจิตใต้สำนึกก็จะปลูกฝังตัวเองว่าอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมอย่าไปเป็นคนวุ่นวายอย่าได้เป็นคนที่สร้างภพสร้างชาติจะต้องเดือดร้อนทุกข์ทรมานไม่จบไม่สิ้นและในที่สุดคนที่ได้พัฒนาและได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานไปเรื่อยๆก็จะเกิดพลังอันยิ่งใหญ่พลังแห่งการตัดกองกิเลสพลังแห่งการไม่อยากที่จะเป็นมนุษย์พลังที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้เปลี่ยนสถานะเป็นอริยบุคคลมรรคญาณก็จึงเกิดขึ้นเมื่อมรรคญาณเกิดขึ้นผลญาณก็เกิดขึ้นผลญาณก็คือสถานะสภาวะของการเป็นอริยบุคคลไม่ว่าจะเป็นชั้นของพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีหรือแม้พระอรหันต์ก็จะต้องมาเริ่มในจากการที่จะต้องมีความปรงสลดสังเวชความเข้าใจในความเป็นจริงเข้าใจที่ไหนเพราะเข้าใจในตัวเรานั้นเลยไม่ต้องไปเข้าใจที่อื่นเพราะที่อื่นนั้นไม่มีอิทธิพลใดๆเพราะเรานั้นทุกข์ก็เพราะว่ามีตัวมีตนทุกข์เพราะมีใจเราทุกข์เพราะมีตาเราทุกข์เพราะมีหูเราทุกข์เพราะมีจมูกและมีลิ้นของเรามีกายของเราก็หากไม่มีกายไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นทุกข์จะตั้งอยู่ไม่ได้นั่นก็แปลว่าปัญญาก็จะเกิดขึ้นทำให้เรานั้นเป็นผู้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยการพัฒนาสติและปัญญาและการยุติความทุกข์ยากลำบากที่จะนำไปสู่การเกิดการแก่การเจ็บการตายพลัดพรากผิดหวังและกระทั่งถึงไปอยู่ในนรกนั่นก็จะต้องยุติลงเพราะเราเป็นผู้ทำลายด้วยอำนาจแห่งปัญญาสติปัฏฐานสี่